สวัสดีครับมาพบกับความแซ่บกันอีกแล้วนะครับ เตรียมลงมือทำพร้อมกันเลยนะครับ ใส่รากผักชีแล้วก็เกลือพริกไทยลงไปนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูไก่เหนียวครับ ตำทุกอย่างนะครับให้ละเอียดเสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไป พริกแดงพริกสดพริกเขียวพริกแห้ง ตำให้ละเอียดเหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยข่าซอยแล้วก็ตะไคร้ซอยครับ ตำให้เข้ากัน จากนั้นก็จะใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมครับวันนี้จะเป็นเมนูไก่ใต้น้ำหรือ อีสานเขาเรียกอึบไก่ครับอึบไก่ใส่หม้อนึ่ง ไก่ในหม้อนึ่งครับ
ล้างทำความสะอาดไก่เหนียวให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับเตรียมหม้อนึ่งไว้ครับหม้อนึ่ง ลงไปในหม้อนึ่งเลยครับจะทำการปรุงรสชาติ บั่มเรียบร้อย ไก่อยู่ในหม้อนึ่งครับไก่อยู่ในหม้อนึ่ง ทำการปรุงรสชาติเด้อบัดนี้เด้อ
นี่ครับเอาเครื่องที่ตำไว้เนี่ยลงมา ใส่ลงไปโรดใส่ลงไปโรด ใส่ลงไป ใส่เครื่องที่เตรียมมาลงไปครับตามด้วยน้ำปลาร้าครับหนึ่งช้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ หนึ่งช้อนเหมือนกันตามด้วยน้ำมันหอยครับหนึ่งช้อนเหมือนกันแล้วก็ตามด้วยกุนจายชูครับ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับแต่ผมชอบครับ ตามด้วยนี่ครับน้ำปลานิดนึงครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ คนเครื่อง ที่เราตำแล้วก็เครื่องปรุงให้เข้ากันครับ นี่ครับตามด้วยต้นหอมผักชีครับลงไปให้หอมๆครับ ตามด้วยใบกระเพราน้อยลงไปครับให้มีกลิ่นหอมครับ ผักที่เราใส่ไว้เราจะแบ่งไว้ใส่อีกครึ่งหนึ่งครับก่อนใกล้สุกนะครับ คนให้เข้ากันเรียบร้อยเสร็จแล้วครับปรุงรสชาติให้พอดีตามด้วยน้ำล้างครกครับ ให้มีน้ำเยอะๆครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยอะเกินไปนะครับพอเราเอาไป ขึ้นไปตั้งไฟหรือว่าเอาไปอึบปิดหม้อ ให้ดีแล้วมันก็จะอบอยู่นั้นมันก็จะค่อยๆระเหยออกมันก็จะแห้งพอดีนะครับเวลาสุกมาเสร็จแล้วครับเตรียมขึ้นตั้งไฟเลยครับ ใส่ช้อนลงไปด้วยครับช้อนสแตนเลสเพื่อให้ความร้อนอบอ้าวจะได้สุกไวๆครับ คนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วครับนำขึ้นตั้งไฟครับไก่เหนียวในหม้อนึ่งครับวันนี้จะทำสูตร ไก่ใต้น้ำครับโดยใช้ไก่เหนียวครับไม่ใช่ไก่บ้านเสร็จแล้วก็เอาหม้อมาปิดตรงปากหม้อนึ่งไว้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่น้ำลงไปข้างบน หม้อ ตรงที่เรามาปิดปากหม้อนึ่งไว้นะครับ ปล่อยให้น้ำตัวนี้มันเดือดนะครับ สูตรทั่วไปเขาจะใช้สามนะครับวันนี้มาดูสูตรผมครับ รอบๆบริเวณขอบปากหม้อนึ่งครับ หาผ้ามาปิดไว้นะครับ จะใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้ชุบน้ำให้เปียกแล้วก็ปิดไว้นะครับ มาดูน้ำข้างบนหม้อนี้ครับผมจะใช้สูตรเดียวทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับ ผมจะให้น้ำตัวข้างบนนี้เดือดรอบเดียว ให้เหือดแห้งไปเลยครับผมจะไม่ถ่ายเป็นสามน้ำ ผมจะใช้เวลาในการทำหนึ่งชั่วโมงครับ สูตรนี้ผมลองทำดูแล้วครับ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆครับไก่เหนียวถึงจะสุกครับผมจะใช้น้ำเดียวให้น้ำตัวนี้แห้งไปเลยนะครับ พอน้ำเริ่มแห้งครับผมก็จะทำการเช็คดูไก่ครับ ว่ามันสุกหรือยังพอที่จะรับประทานได้หรือยังไก่เหนียวครับเช็คดูครับ อืมโอเคเลยครับสวยงามน่าทานมากเสร็จแล้วก็จะใส่นี่ครับต้นหอมที่เราเหลือไว้ กับยอด ใบกระเพราน้อยครับลงไปครับให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ทำการยกลงเลยครับพร้อมเสิร์ฟครับ เบ็ดเสร็จแล้วหนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบนาทีครับ ไก่เหนียวรับประทานได้น้ำที่อยู่ในหม้อก็ไม่แห้งเห็นไหมครับพอดีเลยครับได้เวลาตักหม่ำครับ สูตรนี้ลองมาทำดูนะครับไม่ต้องตักน้ำเดือดออกถึงสามครั้งเหมือน ทั่วๆไปก็ได้ครับใช้สูตรเดียวเลยคือเอาน้ำวางไว้ข้างบนแล้วก็ให้มันเดือดแล้วก็ให้มันระเหยออกไปเลย หนึ่งชั่วโมงกว่าน้ำที่ผมใส่ไว้ประมาณหนึ่งลิตรมันยังไม่ระเหยนะครับมันยังเหลืออยู่แต่ว่าพอมาเช็คดูแล้วไก่เราสุกแล้วถือว่าโอเคเลยครับถือว่าผ่านครับสูตรนี้ สูตรนี้สำหรับทำไก่เหนียวนะครับไก่บ้าน ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็สุกได้กินแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เมนูนี้แซ่บมากครับ ไก่ใต้น้ำไก่เหนียวในหม้อนึ่ง